เชื่อไหมว่าความชัดเจนของสายตาเนี่ยอาจเปลี่ยนชีวิตคนเราได้เลย หมอมาเล่าเคสหนึ่งให้ฟังค่ะ คนไข้เนี่ยเป็นนักศึกษาอายุ 19 ปีมาตรวจตากับหมอ เพราะว่าเขามีปัญหาสายตาสั้นมากประมาณ 800 นะคะ ใส่แว่นก็มองไม่ชัดจนต้องหยุดเรียน หมอลองวัดสายตาเนี่ยยังไงก็เห็นไม่ดีขึ้นค่ะ หมอก็เลยไปตรวจตาเพิ่มเติมนะคะ เจอว่าน้องเนี่ยมีจอประสาทตาบวม ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้มองเห็นไม่ชัดเจน เราก็ต้องส่งต่อการรักษาจนน้องกลับมามองเห็นชัดเป็นปกติค่ะ กลับไปเรียนต่อได้เหมือนเดิม เพราะแบบนี้หมอเลยอยากจะทำร้านแว่นค่ะ ที่ไม่ใช่แค่วัดสายตา เพราะคนที่เดินเข้ามาตรวจเนี่ยอาจจะมีโรคตาซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นที่มาที่หมอมาเปิดร้านดรอุ้ย Eye Specialist เป็นร้านแว่นที่ลูกค้าเดินออกไป เขาต้องมั่นใจว่าได้ค่าสายตาที่แม่นยำแล้วก็สุขภาพตาดีด้วยค่ะ ทุกเคสเนี่ยจะได้รับการตรวจโรคโดยหมอทัศนมาตรแล้วก็จ่ายเลนส์ที่ตรงกับสุขภาพตาของคนไข้ เช่น คนไข้ที่มีตาแห้งแพ้แสง เราจะจ่ายเลนส์ที่ช่วยแก้ไขปัญหาโรคตาที่ตรงจุดเหมือนได้ยาที่ตรงกับโรคนะคะ แล้วใครที่อยากได้แว่นตาดีๆ เพื่อการมองเห็นและสุขภาพตาที่ดี ลองแวะเข้ามาค่ะ หมอมีร้านอยู่ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ชั้น 2 ค่ะ